สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้โปรแกรม GDevelop ห้า ขั้นพื้นฐานนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะครับว่าทำไมต้องเป็น GDevelop ห้า GDevelop ห้า นั้นเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้เขียนเกม แล้วสามารถนำไปใช้ได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ นับตั้งแต่ Windows Mac Linux ไปจนถึง iOS และ Android เลยนะครับ เรามาดูหน้าตาของโปรแกรมนี้กันนะครับ นี่นะครับเป็นหน้าแรกของโปรแกรม เมื่อกดเข้ามาจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดโปรเจกต์ที่เราทำไว้นะครับ และปุ่มปุ่มนี้เป็นปุ่มสร้างใหม่นะครับ เราจะเริ่มสร้างเลยนะครับ เมื่อคลิก Create เข้ามานะครับ จะพบหน้าตาอย่างนี้นะครับ พวกนี้จะเป็นตัวอย่างโปรแกรมสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับ แต่เราจะกดสร้างที่ Empty Game ครับ หลังจากนั้นเราจะไปสร้างซีนนะครับ โดยกดที่บวกตรงนี้นะครับ จากนั้นเลือก Edit ครับ หลังจากนี้เราจะไปเพิ่ม Background กันนะครับ โดยกดที่ Add a new object เลือก Sprite ครับ อันนี้ให้ตั้งชื่อครับ เพื่อความจำที่ง่ายขึ้นนะครับ ให้ตั้งชื่อว่า Background นะครับ แล้วกด Add an Animation นะครับ กด Add ครับ ให้มาเลือก Background ที่เราโหลดมาไว้นะครับ โอเคไปครับ กด Apply ครับ แล้วให้ลากมาลงตรงนี้นะครับ จัดขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้างพื้นเพื่อให้ตัวละครมีที่ยืนกันนะครับ กดเหมือนเดิมครับ Add a new object ครับ Sprite ครับ ตั้งชื่อครับ ในที่นี้ผมตั้งเป็น floor นะครับ กด Add เหมือนเดิมครับ เลือกพื้นที่เราโหลดมาไว้นะครับ Apply ครับ ลากมาแล้วปรับขนาดตามที่เราต้องการเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาสร้างตัวละครกันนะครับ เลือกที่ Add a new object เหมือนเดิมนะครับ Sprite ตั้งชื่อนะครับ เป็นหนึ่งนะครับ กด add เข้าไปนะครับ add จะเห็นว่ามันมีหลายรูปนะครับ ที่มีหลายรูปเพราะว่าเพื่อให้เป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับ กด open นะครับ โอเค แล้วติ๊กที่เป็น loop นะครับ แล้วกด preview นะครับว่ามันเคลื่อนไหวหรือเปล่า นี่นะครับ มันจะเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับ ถ้ามีหลาย ๆ ภาพรวมกัน โอเคครับ กด apply เลยครับ ทีนี้ก็ลากตัวละครของเราเข้าไปในซีนเลยนะครับ ปรับขนาดตามความต้องการ นี่นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกไปที่ character ของเรานะครับ กดที่ behavior เพื่อทำให้ตัวละครสามารถเดินได้วิ่งได้นะครับ กด add เข้าไปนะครับ เลือกที่ platformer character นะครับ apply ครับ กดลองรันดูนะครับ จะเห็นว่าตัวละครของเราไม่มีที่ยืนนะครับ จะตกไปก่อนทำไมล่ะ เพราะเรายังไม่กำหนดให้ floor สามารถยืนได้นะครับ โดยไปกำหนดที่ดับเบิลคลิกไปที่ floor นะครับ behavior ครับ กด add ครับ นี่เลือกแพลตฟอร์มนะครับ จะทำให้ตัวละครเราสามารถยืนได้นะครับ กด apply นะครับ ลองดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เดินได้แล้วนะครับ แต่มันยังเป็นภาพนิ่งธรรมดาอยู่นะครับ มันยังไม่ก้าวขานะครับ เราต้องไปแก้นะครับ โดยการที่ที่ตัวละครของเรานะครับ กด add an animation เข้าไปนะครับ กด add ให้เลือกภาพวิ่งที่เราโหลดมาไว้แล้วนะครับ Open ติ๊ก loop เหมือนกันนะครับ แล้วกด preview ดูนะครับว่ามันวิ่ง วิ่งนะครับ โอเค apply ทีนี้กดไปที่ event นะครับ เพื่อเพิ่ม event ให้ตัวละครนะครับ กดไปที่ add new event แล้วกดที่ add condition นะครับ เลือกตัวละครของเรานะครับ เลือก is on floor ครับ โอเค แล้วก็เพิ่มอีกอันนะครับ เลือก is moving นะครับ โอเค หลังจากนั้นกดมาที่ add action นะครับ ตัวละครของเราเหมือนเดิมนะครับ เลือกมาที่ change animation นะครับ ตรงนี้ให้เลือกเป็น set to นะครับ value ตั้งเป็น หนึ่ง นะครับ โอเค แล้วกด add a new event นะครับ กด add ไปนะครับ ตัวละครของเราเหมือนเดิมนะครับ เลือก is moving นะครับ แล้วติ๊กตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสีฟ้านะครับ โอเค กด add action นะครับ character หนึ่ง เลือกไปที่ change animation เหมือนเดิมนะครับ set to ให้ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ โอเค ทีนี้เราลองรันดูนะครับ อ่า มันวิ่งแล้วมันก็หยุดแล้วครับ แต่ว่าเห็นไหมครับ มันวิ่งถอยหลังครับ เราต้องไปแก้อีกรอบนะครับ กดที่ add a new event นะครับ เลือก add condition เหมือนเดิมครับ นี้เรากดไปที่ other condition นะครับ เลือกไปที่ keyboard เลือก key press นะครับ อันนี้คือปุ่มลูกศรไปทางขวานะครับ กดโอเค add action นะครับ character หนึ่ง เลือก flip the object นะครับ อันนี้นะครับ กดไปที่ no ครับ โอเค อีกอันนึงนะครับ เหมือนกันครับ key press นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นปุ่มลูกศรซ้ายนะครับ โอเค กด add action นะครับ ตัวละคร flip แต่ทีนี้เป็น yes นะครับ โอเค กดลองเล่นดูนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันวิ่งถูกด้านแล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการสอนวิธีการใช้โปรแกรม GDevelop ไฟว์ เท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูง ขอบคุณครับ